อยากเรียนแพทย์ใช่ไหมแต่เรียนกศนจะไหวไหมคะต้องถามตัวเองครับว่าเราเรียนกศนเราเราเรียนได้ไหมล่ะแฮปปี้เราแบบขยันเรียนอะไรอย่างนี้เปล่าสมมติว่าจะสมัครจริงๆมันต้องมีการทําพอร์ตทำอะไรด้วยซึ่งแบบโอ้มันมันยากกว่าตอนรุ่นก่เยอะเลยนะต้องวางแผนต้องวางแผนเข้าไปเรียนแพทย์คนต้องสอบได้เนาะคะแนนมันต้องสูงคือถ้าสมมติว่าเราอ่านหนังสือพอสามารถสอบเข้าไปได้คุณเรียนได้แน่นอนสมมุติว่าเรียนไม่ได้จริงๆอ่ะมันจะมีหลักสูตรต่างๆเช่นแบบเป็นผู้ช่วยเป็นพารามิเตอร์อะไรเงี้ยที่เขาสอนในความรู้ตรงเนี้ยมันจะไม่ถึงกับเเป็นนนแแพทยย์ต่มัคือกกาารรรี สอนที่เป็นความรู้ติดตัวแล้วเราใช้รักษาคนทั่วไปได้แค่นี้มันเพียงพอเหมือนเหมือนที่สอนกันในช่องเนี่ยลองหาจุดที่ตัวเองต้องการเนาะ mm hmm. ถ้าความตั้งใจของเราคือต้องการช่วยเหลือคนอื่นด้วยวิชาชีพ mm hmm. ก็ดูที่ว่าเราไหวถึงตรงไหนมันไม่ได้ที่ว่าแบบเราต้องเป็นแพทย์เท่านั้นอะไรเงี้ยอย่างเจะน,น,นเป็นอสมอสมอมีความรู้ทางแพทย์นะเออจริงๆอ่า หรือแบบพยายบาลหรือว่าเป็นแบบใดๆก็ตามอะ่ะเวลาเราเรียนมันก็แบบจำตำราคล้ายๆกันนั่นแหะคือในระบบสาธารณสุขมันจะมีอีกหลายๆคนที่เป็นคนสําคัญที่ช่วยเหลือแล้วก็อคอยซัพพอร์ตในด้านนี้เหมือนกันเป็นกําลังใจให้ทุกคนที่อ,อยากเข้าคณะแพทย์และอื่นๆนะครับ